ดกอีหลีนะครับ
สวนลูก
ขึ้นดอยอินทนนท์มานะครับ พอขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็เลยมาแวะสวน สวน
ลูกพลับ
ลูกพลับ สวนลูกพลับนะครับ แวะก่อนกลับนะครับ โอ้ไส้เดือนบ่เนี่ย
แม่นไส้เดือนไง
อ้าพี่น้องครับยังอุดมสมบูรณ์เลย ไส้เดือน
เมื่อกี้ยังท่านละ
พุ่นอะ
ยังท่านละทำลายเนี่ยยังเป็นโน่นเป็นโน่น
แสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ อันนี้คือลูกพลับ ลูกพลับ ลูกพลับ โอ้เต็มต้นเลย ดกเต็มต้นเลย อืม สวนลูกพลับ ลูก เต็มต้นเลยครับ เต็มต้นเลย แวะมาเที่ยวดอยอินทนนท์ กะ ได้แวะสวนนี่แหละครับ มันก็จะเป็นต้องงามแล้วครับ ลูกพลับ สวยงามอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ย เต็มไปด้วย ไส้เดือนนะครับ เนี่ย เต็มไปเต็มไปด้วย ไส้เดือน ดกอีหลีนะครับ ความอุดมสมบูรณ์
ใส่เด็กหน่อยว่า
อ๋อรูปหล่อรูปหล่อขายนะครับ เออลูกพลับ ครับ ขายลูกพลับ
เตอร์ เตอร์
น้ำผึ้งด้วยนะครับ น้ำผึ้งสดมาก
อันนี้เป็นแมคคาเดเมียค่ะ
โอ้ครับ
ห้าบาท